สดทันทีที่มีข่าว ลึกลับ จับประเด็นร้อน สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น
สวัสดีครับ การเมืองฟันธงวันที่ สิบสอง นะครับ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันนี้ก็ยังคงเป็นสถานการณ์ที่เราเห็นเมื่อวานนี้นะครับ ก็เป็นสถานการณ์ที่น่าจับตามองเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกรณีที่มีกลุ่มม็อบ เสื้อเหลืองนะครับ ที่ไปปิดล้อม แล้วก็มีการ ทุบรถนะฮะที่คาดว่าเป็นรถของคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะครับ ซึ่งเป็น แกนนำนะครับของในส่วนของกลุ่ม ก้าวก้าวหน้านะครับ ที่ลงลงพื้นที่ไปเพื่อที่จะมีการหาเสียงให้กับบรรดาผู้สมัคร เลือกนายกอบจนะครับ เลือกตั้งท้องถิ่นนะครับ ที่ กำลัง มีการ ดำเนินการอยู่ณเวลานี้นะครับ ซึ่ง เป็นอะไรที่มีภาพตรงนี้ออกมาแล้วก็เท่าที่เห็นก็คือจะ ที่มีความ จะมีอยู่ในส่วนของกลุ่มการเมืองหรือว่าในส่วนของพรรคการเมืองนะฮะในในส่วนของกลุ่มการเมืองที่เดินสายหาเสียงอยู่ตอนนี้ก็จะมีกลุ่มของคุณธนาธรนะครับนอกนั้นก็ตามข้อกฎหมายหรือว่าของ ที่มีการระบุห้ามไว้ก็คือไม่ให้บรรดาพรรคการเมืองหรือว่า พรรคการเมืองใหญ่หรือว่าพรรคการเมืองหรือว่ารัฐบาลหรือว่าฝ่ายอำนาจนั้นในการที่จะเข้ามาไปช่วยผู้สมัครในการที่หาเสียงได้ ซึ่งก็ตรงนี้ก็เป็นข้อได้เปรียบที่คุณธนาธรเขาลงพื้นที่ไปกับสมาชิกนะครับ แต่ก็ได้เกิดเหตุการณ์อันนี้ซึ่ง เป็นภาพสะท้อนอันหนึ่งที่มีการมองไปถึงด้วยความกังวลกับ สัญญาณบางประการที่มีการนำมาผสมปนเปกันนะครับกับ เรื่องของ การเคลื่อนไหวนะครับ ที่ถ้าเรา ติดตามกันก็จะเห็นว่า กลุ่ม ในส่วนของกลุ่มมวลชนเสื้อเหลืองนะฮะที่วันเมื่อวานนี้นะครับแม้แต่คุณไพศาลพืชมงคลอดีต ที่ปรึกษา รองนายกรัฐมนตรีนะครับก็เคย มีการพูดเอาไว้เหมือนกันนะครับมีการโพสต์ Facebook มีการ บอกว่าตอนนี้เนี่ย เหลืองเนี่ยมีมีอยู่ทั้งสองสองอย่างนะครับก็คือเหลืองที่ คนที่สวมเสื้อเหลืองที่มีความออกไปปกป้องสถาบันด้วยความจงรักภักดีนะฮะนั่นนี้จะเป็นแบบสงบสุขนะครับไม่มีการที่จะไปปนกับเรื่องของการเมืองแต่ในขณะเดียวกันก็มีเหลือง ที่อาจจะไปเกี่ยวข้องกับการเมืองซึ่ง กลุ่มเสื้อเหลืองตรงนี้ก็อาจจะ มีการเชื่อมโยงกับ กลุ่มที่ต้องการให้เกิดสภาพผลกระทบหรืออะไรต่างๆนานาซึ่งอันนี้ก็หลายผู้ใหญ่หลายท่านเขาก็เป็นห่วงเหมือนกันนะครับซึ่งอย่าลืมว่าก่อนหน้านี้เราเห็นภาพทั้งที่เกิดขึ้นที่ ในการชุมนุมที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับแล้วก็ของม็อบเด็กนะครับแล้วก็ในการชุมนุมที่ในมหาวิทยาลัยรามคำแหงก็ดีหรือแม้กระทั่ง ในการชุมนุมในบางพื้นที่นะครับที่เกิดเหตุกระทบกระทั่งกันนะครับแล้วก็จนมาถึงเหตุการณ์ที่ ช่วงที่ ม็อบเด็กเนี่ยเขาลดสอบลงไปนะฮะหลังจากที่ มีการไปทะลุเพดานไปแล้วนะครับก็ ทะลุเพดานการเคลื่อนไหวและนำไปสู่ ที่มีการดำเนินการแล้วก็มีการประเมินจากฝ่ายความมั่นคงให้กับท่านนายกรัฐมนตรี ได้รับทราบเมื่อวานเมื่อวันซืนที่ผ่านมาว่า อาจจะมีการ ลดสอบลงไปหรือว่าอาจจะมีการจำนวนที่ลดน้อยลงไปนะครับก็ มองกันว่าเป็นการฝ่อตัวหรือไม่นะครับแต่ว่าก็ ยังคงมีการจับตาอยู่เหมือนกันเพราะ ในส่วนของกลุ่ม เด็กไปกว่านั้นก็คือนักเรียนนะฮะมีการนัดที่จะมีการชุมนุมในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนที่จะถึงนี้เหมือนกันนะครับเพื่อชิมลางก่อนที่จะไปถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับในขณะเดียวกันก็ คู่ขนานกันไปเราก็เห็นการนัดของมวลชนหรือว่ากลุ่มม็อบเสื้อเหลืองเองเนี่ยเขาก็มีการนัดที่จะ ก็เรียกว่ารวมตัวกันในแต่ละจังหวัดเหมือนกันซึ่งถ้าจำได้ก็จะเห็นว่าในการรวมตัวที่จะแสดงออกของประชาชนที่สวมเสื้อเหลืองเนี่ยก็มีความร่วมไม้ร่วมมือกันอย่างดีนะครับในส่วนของส่วนราชการเองก็มีการสนับสนุนตรงนี้นะครับเพราะว่าเป็นการแสดงความออกแสดงออกของประชาชนในการที่จะมีความจงรักภักดีกับ สถาบันของ เรานะครับก็คือสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับซึ่งอันนี้ก็ก็เป็นจุดหนึ่งที่ คนที่มีความเห็นต่างกันเขาก็จะมองกันที่มีความแตกต่างในเชิงประเด็น ที่มีการเคลื่อนไหวกันอยู่ณเวลานี้นะครับแม้กระทั่งในส่วนของม็อบ เด็กนะฮะที่แน่นอนในประเด็นหนึ่ง สอง สามเนี่ยก็เป็นประเด็นที่โดยเฉพาะประเด็นที่สามก็มีความละเอียดอ่อนนะครับซึ่งเป็นการปฏิรูปสถาบันนะครับซึ่งเป็นประเด็นที่มีความละเอียดอ่อนที่หลายฝ่ายนะครับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หลายคนก็กังวลในประเด็นนี้ซึ่งรวมไปถึงในเรื่องของการแสดงออกต่างๆของเด็กด้วยนะครับอันนี้ก็ก็เลยเป็นที่มาของ กระแสนะฮะกระแสที่มีการผูกโยงกันแล้วก็แน่นอนวันนี้ท่านพลเอกประยุทธ์ท่านท่านพลเอกประวิตรนะครับท่านรองรัฐมนตรีเองเนี่ยท่านก็ไม่ยอมท่านก็ไม่ไม่ได้พูดเรื่องนี้นะครับเรื่องม็อบเสื้อเหลืองที่ไปปิด ล้อม รถที่คาดว่าเป็นของของรถของคุณธนาธรนะครับแต่ว่าก็ อีกด้านหนึ่งคุณอนุชานะฮะก็ คนของพรรคเหมือนกันนะครับและรัฐมนตรีเหมือนกันก็บอกว่าอันนี้ก็ ก็เชื่อว่าจะไม่มีผลกระทบกับการเลือกตั้งนะครับแล้วก็ไม่น่าจะลุกลามบานปลายนะครับซึ่งอย่าลืมว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเหตุการณ์ลักษณะนี้คุณทีมหาเสียงของคุณธนาธรเนี่ยเขาก็เคยโดนที่ ฉะเชิงเทรามาแล้วแล้วก็ โดนที่ จังหวัดที่สมุทรปราการมาแล้วนะครับก็เป็นแบบปรับปลายนะครับแต่ครั้งนี้เนี่ยอาจจะ ภาพที่ออกมาก็ค่อนข้างจะทำให้หลายฝ่ายห่วงนะครับซึ่ง จุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งเหมือนกันที่ เป็นอะไรที่ถูกมองว่ามันเป็น สัญญาณที่จะ ลุกลามไปยังพื้นที่อื่นหรือไม่โดยที่ไม่ได้มีการแยกออกจากกันนะครับระหว่าง ของกลุ่มคนที่มาเพื่อ ในเรื่องของการที่จะแสดงออกนะครับซึ่งตรงจุดนี้แหละที่ทำให้ <coughs> ทำให้สถานการณ์ มีการพูดถึงประเด็นทางการเมืองเข้าไปนะครับเป็นการเมืองท้องถิ่นที่ก่อนหน้านี้ มีการวิเคราะห์กันนะครับในเรื่องของการเมืองท้องถิ่นจะเกี่ยวข้องกับ ม็อบของเด็กหรือไม่นะครับที่จะทำให้ กลุ่มที่ ได้ประโยชน์จากตรงนี้นะครับแล้วก็พอมาถึงตรงนี้ก็มีการพูดถึงว่า กลุ่มที่จะเสียประโยชน์หรือว่าได้ประโยชน์คือใครนะครับแล้วก็ปรากฏว่าตัวละครที่อยู่ในเหตุการณ์หรือว่าตัวละครที่เกี่ยวข้องในเหตุการณ์เมื่อวานนะทั้งมีการโพสต์ เฟซบุ๊ก หรือว่าทั้งที่เกี่ยวข้องกับผู้คนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยก็ถูกเชื่อมโยงไปถึงตัวบุคคล ถูกเชื่อมโยงไปถึงที่อาจจะเกี่ยวข้องกับตัวบุคคลที่ไปเกี่ยวข้องกับบางพรรคการเมืองในในรัฐบาลนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่มีการถูกมองว่าเป็นการเมืองด้วยนะครับซึ่ง ก็อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับแล้วก็ รวมไปถึงภาพตรงนี้ที่จะถูกขยายต่อนะครับซึ่งก็จะเป็นถ้าหากว่ามีการลงพื้นที่ตอนนี้ก็มีการประกาศไว้แล้วว่าถ้าหากว่า ธนาธรไปที่ไหนคุณธนาธรไปที่ไหนเนี่ยก็จะมีการไป ไปไปไล่ไปอะไรต่างๆนานาไปแสดงออกตรงนั้นแล้วก็มีการโยงเข้ามาว่ามาเกี่ยวข้องกับการที่ไปทำให้ม็อบเด็กเคลื่อนไหวออกมาในเรื่องของสถาบันอันนี้ก็ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ที่ หลายคนก็กังวลแล้วก็ให้จับตาเหมือนกันว่าสถานการณ์เหล่านี้เนี่ยถ้าเกิดมันมีการกระทบกระทั่งหรืออะไรต่างๆมันก็เป็นอีกอีกอันหนึ่งที่ที่มันนอกเหนือจาก ประเด็นของ ม็อบของเด็กที่อยู่ที่กำลังเคลื่อนไหวที่ส่วนกลางนะครับแล้วก็อันนี้พอมันเป็นเรื่องของคนที่เห็นต่างกันแล้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็น ขยายแล้วก็กลายถูกมาดึงเป็นเรื่องเดียวกันแล้วมันก็จะทำให้ไม่ไม่เป็นผลดีกับกับสภาพสังคมไทยซึ่งภาพมันย้อนกลับไปใน สมัยที่คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเองในมนตรีตอนนั้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เนี่ยท่านก็เคยโดนลักษณะนี้ที่บริเวณกระทรวงมหาดไทยเหมือนกันอันนี้ก็เลยมีหลายหลายคนก็บอกว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้เนี่ยถ้าต่างฝ่ายต่างทำถือว่าอะไร แล้วมันจะจะทำให้ มันนำไปสู่ความรุนแรงได้นะครับอันนี้ก็ต้องเราก็ต้องติดตามต่อนะครับว่า เหตุการณ์หรือว่าภาพเหตุการณ์ที่ เกี่ยวนำมาเกี่ยวข้องกันในทางภาพ ที่ปรากฏนะฮะโดยเป็นตัวอย่างที่เราเห็นเมื่อวานนี้เนี่ยถ้าไปยังคงเกิดขึ้นต่อหรือว่ายังคงขยายถ้าหากว่าฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ของบ้านเมืองไม่ไม่เข้าไปดูหรือว่าต่างๆตรงนี้เนี่ยมันก็จะ ทำให้เป็น ทำให้เกิดความขัดแย้งหรือว่าทำให้ ผลกระทบมันอาจจะ ไม่ ไม่กลับย้อนกลับไปเหมือนกับในอดีตหรือไม่นะครับซึ่งตรงนี้ก็ ทุกคนก็กังวลเหมือนกันแล้วก็ไม่อยากให้เป็นเช่นนั้นนะครับซึ่งรัฐบาล ของท่านนายกรัฐมนตรีเองท่านก็ต้อง แน่นอนท่านก็ต้อง มอนิเตอร์เหตุการณ์เหล่านี้เหมือนกันนะครับแล้วก็ รวมไปถึงสถานการณ์ที่จะต้องคลี่ความขัดแย้งด้วยไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการสมานฉันท์หรือแม้กระทั่งเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งก็ยังค้างคากันอยู่แล้วก็ยังถูกมองในเรื่องของท่าทีซึ่งกันและกันอยู่อันนี้ก็ต้องเราก็ต้องติดตามต่อนะครับเพราะว่าทุก ทุกอย่างของเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยมีการโยงเข้ามาหากันนะครับแล้วก็อันนี้ก็ต้องดูเหมือนกันว่าการจัดการแต่ละ แต่ละแต่ละปัญหานะครับซึ่งไม่ว่าใครเป็นผู้ที่ เขาเรียกว่าจัดตั้งหรืออะไรต่างๆนาก็ต้องมีการรับผิดชอบทั้ง ทางกฎหมายเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ต้องติดตามต่อนะครับการเมืองฟันธงวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับจะติดตามการเมืองฟันธงได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับวันนี้สวัสดีครับ
สดทันทีที่มีข่าว ลึกลับจับประเด็นร้อน สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น.